สามเทคนิคที่จะทำให้เด็กและเยาวชนรักการออกกำลังกาย อยากจะให้ผู้ปกครองหรือครูที่กำลังสอนหรือโค้ชที่กำลังสอนเด็กและเยาวชนนะว่าเราจะทำไงให้เด็กรักในการออกกำลังกายและเล่นกีฬา เทคนิคที่หนึ่งคือเทคนิคของการเล่น เวลาเราจะทำให้เด็กเนี่ยมีแรงจูงใจทำให้เด็กหันมา ออกกำลังกายและเล่นกีฬามากกว่าอยู่ติดจอ เราก็ต้องทำให้กิจกรรมนั้นน่ะ มันสนุก เด็กจะมีความรู้สึกสนุกและอยากเล่น ถ้าสนุกแล้วไงต่อ สิ่งที่ทำก็จะต้องรู้สึกปลอดภัย เด็กก็อยากจะเล่นอีก กิจกรรมนั้นต้องสนุกโดย create จากการเล่นให้มันเป็นลักษณะของเกม เพื่อจะจูงใจให้เด็กออกจากหน้าจอ เทคนิคที่สองก็คือเมื่อเล่นเสร็จเราก็เรียน เมื่อเด็กเขาสนุกแล้วใช่ไหมคะ ออกมาทำกิจกรรมต่างๆละ เราก็จะต้องเติมเต็มทักษะพื้นฐานให้กับเด็ก เพราะการเคลื่อนไหวพื้นฐานที่ถูกต้องและเหมาะสมกับเด็กในแต่ละช่วงวัย ก็จะทำให้เขาพัฒนาทักษะ แล้วก็เขาจะเล่น กีฬาชนิดนั้น ให้สนุกด้วย และเขาก็อยากจะเล่นกีฬาที่หลากหลาย สิ่งเหล่านี้แหละค่ะว่าถ้าเล่นแล้วสนุก สนุกแล้วเราก็ต้องเติมเต็มพื้นฐานของทักษะการเคลื่อนไหวที่ถูกต้อง เขาก็จะไปต่อได้ มันไปสู่เทคนิคที่สามคือลุย ลุยในที่นี้หมายความว่าเขาก็จะพัฒนาศักยภาพของตัวเองใช่ไหมคะ จากการที่แค่ออกกำลังกาย แล้วก็มาเล่นกีฬาด้วยความสนุก มีทักษะที่ดีแล้ว ศักยภาพเขาดี เขาจะมุ่งต่อไปสู่ในเรื่องของการเป็นนักกีฬา ไม่ว่าจะเป็นนักกีฬาเป็นเลิศ เป็นนักกีฬาทีมชาติ หรือเป็นนักกีฬาอาชีพ สิ่งเหล่านี้มันจะต้องเติมเต็ม แต่วันนี้คำถามคือว่าเราจะให้เด็กสักคนเนี่ยรักการออกกำลังกาย หันมาออกกำลังกาย เราจะต้องมีเทคนิคเล่นเรียนลุย แล้วคุณจะเห็นผลลัพธ์อย่างแน่นอน